มีช่องใหม่แล้วนะ ช่อง TF Zone อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่ง จะกดละครั้งก็ได้นะ แล้วร่วมเข้าไปพูดคุยในไลฟ์สดได้ทุกวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
ตอน เงินซื้อได้ทุกอย่าง ลูกคือของขวัญอันล้ำค่าของพ่อและแม่9 เดือนแห่งการอุ้มท้องเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่เฝ้ารอคอยเพื่อได้เห็นหน้าเจ้าตัวน้อยๆที่จะออกมาลืมตาดูโลก เด็กทุกคนคือของขวัญพ่อแม่หวังให้เจ้าเติบใหญ่เป็นคนดีมีสุขภาพแข็งแรง เพียงเท่านี้ก็ดีใจเป็นนักหนา แต่ไม่ใช่กับครอบครัวเศรษฐีเช่นครอบครัวมหาพูนทรัพย์นับทวีครอบครัวนี้ เด็กหญิงเพชรน้ำหนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีที่พ่อแม่มีฐานะร่ำรวยหน้าตาสวยสดใส เรียนหนังสือดีอยู่ในระดับท็อป 10 ของโรงเรียน เก่งทั้งดนตรีได้โชว์เดี่ยวเปียโนในงานสังคมต่างๆอยู่เสมอ เก่งทั้งกีฬายิมนาสติกและบัลเล่ต์ ชีวิตดูมีความสุขสมบูรณ์พร้อมไปซะทุกอย่าง แต่นั่นคงยังไม่ดีพอสำหรับคุณนายนับทองที่ลูกสาวของเธอต้องเป็นที่หนึ่งในทุกด้าน ที่หนึ่งเท่านั้นที่เธอต้องการ
เปลี่ยนโบผูกผมเดี๋ยวนี้ เส้นนั้นน่ะ เคยผูกไปแล้วหนหนึ่ง ฉันซื้อโบติดเพชรแท้มาใหม่ ไม่เห็นหรือไง เอามาเปลี่ยนให้คุณหนูเดี๋ยวนี้
คุณนายนับทองเลือกสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดแพงที่สุดให้ลูกสาวเสมอ เธอคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างบันดาลได้ทุกสิ่ง เงินที่เธอมีอยู่อย่างมากมายย่อมนำพามาซึ่งชื่อเสียงหน้าตาและความสุข มีเงินมากย่อมมีความสุขมากกว่าคนอื่น คำว่าที่สองต้องไม่มีในประวัติของหนูน้อยเพชรน้ำหนึ่ง เรียนไม่ดีก็จ้างครูสอนพิเศษมาใหม่จัดมาทุกวิชาติวทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ได้ดีกว่าเดิมและต้องดีที่สุด
มุกวาย ตายแล้ว สิวขึ้น เดือนหน้ามีโชว์บัลเล่ต์นี่ลูก เรียกหมอมาด่วน จัดมา เดี๋ยวสิวสักเม็ดต้องไม่มี หน้าลูกต้องใส เนี่ยน่องน่ะ แข็งเป็นก้อนๆแบบนี้ได้ไง จัดโบท็อกมาด้วย มาละลายน่อง อ้อ เติมฟิลเลอร์ เติมคาง ทำลักยิ้ม แล้วก็ฉีดผิวใส ใช้วิธีหยดเข้าร่างกายไปเลยนะ เอาให้เต็ม max เท่าไหร่เท่ากัน จัดมาเลยนะหมอ <laughs> ต้องแบบนี้สิ สวยสั่งได้ เงินเท่านั้นที่บันดาลทุกอย่าง นี่โตกว่านี้ แม่จะเปลี่ยนสีดวงตาให้นะลูก เดี๋ยวให้หมอเปลี่ยนสีแก้วตา เป็นสีฟ้า เอาให้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ที่หนูชอบเลยนะลูก <laughs>
การแสดงที่แสนสวยงามอลังการนี้ คุณนายนับทองจัดขึ้นเป็นรอบพิเศษ เพื่อแสดงความสามารถของเพชรน้ำหนึ่ง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเธอ เวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการ แสง สี เสียง และโปรดิวเซอร์มือทองระดับชาติ ล้วนถูกจ้างมาด้วยเงินของเธอ แน่นอนที่สุด บนเวทีแห่งนี้ ย่อมมีดาราเฉิดฉายสง่างามเพียงคนเดียว เพชรน้ำหนึ่ง ลูกสาวที่เธอปั้นมากับมือ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบชีวิตที่แสนหรูหราสวยงาม ด้วยอำนาจเงินตราที่เธอบันดาลไว้ นอกเสียจากเพียงสิ่งเดียวที่เงินเติมเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ
อะไรกันเนี่ย แม่หมดเงินไปตั้งเท่าไหร่ เปลี่ยนครูต่อกี่คนต่อกี่คนแล้วลูก ทำไมคะแนนผลสอบระดับประเทศของลูก ยังเป็นที่สองอยู่อย่างนี้ ใช้ไม่ได้เลย น่าโมโหจริงๆ แล้วอย่างนี้ งานฉลองที่แม่เตรียมไว้โชว์คะแนนที่หนึ่งระดับประเทศ แม่ก็ต้องล้มเลิกไปใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์จองโรงแรมหรู5 ดาวไว้แล้ว ไม่ได้การเลย โมโหจริงๆ ไม่ได้ดั่งใจเลย นวัตกรรมความฉลาดระดับนาโนเซลล์ สนใจ ติดต่อด่วน หา แล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้ สวยนะสร้างได้แล้ว ฉลาดก็สร้างได้สินะ <laughs>
ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ คุณนายนับทองคิด เธอยอมให้เพชรน้ำหนึ่งเข้าโครงการทดลองวิจัย เพื่อปลูกถ่ายสมองนำเนื้อเยื่อสมองที่ได้รับการโคลนนิ่งจากบุคคลอัจฉริยะมาใส่แทนเนื้อสมองของลูกสาว พร้อมฉีดสารกระตุ้นความฉลาดระดับนาโนเซลล์เข้าไป เพื่อเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองให้ทำลายโมเลกุลไม่รู้ออกจากความคิด เพื่อสร้างอัจฉริยะคนใหม่ ด้วยเงินมหาศาล ผลการผ่าตัดเป็นไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุกประการ เนื้อเยื่อสมองแห่งความฉลาดได้เริ่มทำงานของมันอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ แน่นอน นอกจากเงินจะซื้อความสวยงาม ชีวิตที่หรูหราได้แล้ว เงินยังสร้างสมองของอัจฉริยะคนใหม่ได้ด้วย ถึงเวลาสำคัญที่เธอจะรับตัวลูกสาวคนเก่ง กลับไปอวดโฉม อวดความฉลาดในงานเลี้ยงแสนหรูหราที่เธอเตรียมจัดขึ้นสักที
โอ้ยดีใจที่สุด ลูกแม่ ทั้งสวย ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด เป็นไงบ้างลูก แม่รอหนูพักฟื้นมาเกือบเดือน คิดถึงจะแย่ ไม่ได้เห็นหน้าหนู ไม่ได้กอดให้ชื่นใจ ปะปะ กลับคฤหาสน์เรากัน แม่เตรียมให้ทีมงานจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกไว้แล้ว เขาเตรียมเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกไว้รอลูกแล้วนะ ให้ลูกอะไปเปลี่ยนอยู่ปะ ปะ กลับบ้านเรากัน อ้าว ไม่ดีใจเหรอลูก หรือจะให้แม่โทรไปสั่งใหม่ ให้จัดงานเลี้ยงที่โรงแรม5 ดาว แทนที่จะจัดที่บ้านเรา เอ้า หรือว่าชุดที่หนูจะใส่ หนูจะเลือกเอง โอ้ย ไม่ต้องห่วง แม่เตรียมแคตตาล็อกไว้แล้ว ลูกไปเลือกในรถได้เลยนะ โทรกริ้งเดียวเท่านั้นละ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็เนรมิตให้ได้หมด เรามีเงินซะอย่าง สบายมากลูกปะ กลับบ้านกันลูกรัก อ้าว เป็นอะไรไปล่ะลูก หนูทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาด ยังไม่ชอบใจอะไรอีกลูกรักของแม่ ใครลูกแก อะโอ้ย สงสัย ลูกจะยังไม่ฟื้น หรือเราจะเลื่อนงานออกไปก่อน ให้หนูพักผ่อนซะหน่อย อย่างนั้นก็ได้นะไปเรากลับบ้านกัน บ้านอะไร ฉันไม่ไปกับแกหรอก เออ ลูกจ๋า บ้านหรือคฤหาสน์เราไงลูก นี่ไงดูสิดูสิ นี่จำได้ไหมเนี่ยแม่เอารูปให้ดูนะ บ้านเราอยู่บนเขา ที่หน้าบ้านก็มีสวนน้ำพุขนาดใหญ่ นี่ดูสิ ภาพเนี้ยเราถ่ายคู่กันไว้ก่อนที่หนูจะผ่าตัดไง ดูสิดูสิแหมยืนยิ้มหน้าบานเลย ตอนเนี้ยดอกไม้ที่สวนของเรากำลังสวยเชียวนะ ไป ออกไปจากชีวิตฉัน ฉันบอกแล้วไง ฉันไม่ใช่ลูกแก ดูรูปสิ มันใช่ที่ไหน หน้าตาแบบนั้น แล้วก็แม่แบบเนี้ย ดูมีสมองแย่ๆแบบเนี้ย ไม่ใช่แม่ฉันแน่ ไป ออกไป อย่ามาให้ฉันเห็นหน้านะ แล้วก็อย่ามาอวดอ้าง ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก ว่าเราเป็นแม่ลูกกัน ดูสารรูปตัวเองซะก่อน หน้าตาก็แบบนี้ สมองก็แบบนี้ จะเป็นแม่ฉันได้ยังไง ออกไป ออกไปจากชีวิตฉันสักที เพชรน้ำหนึ่ง ลูกแม่
เงินซื้อได้ทุกอย่างจริงเหรอ คุณนายนับทองคงลืมไปว่า เงินซื้อความรัก ความเชื่อใจ และความนับถือไม่ได้